ร้านกันแมนช็อปบริการเติม Robux ระบบ ID Pass rate 7มีราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพัน และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ช่วงนี้มีราคาโปรโมชั่น VIP Server rate 7ขั้นต่ำ20 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map All Star Tower Defense วันนี้พี่จะมาพูดถึงวิธีการฟาร์ม damage โดยที่ไม่ใช้หนวดดำกับไรอย่างอามิ แต่ตัวจะเป็นที่เราจะต้องมีก็คือเอสคานอหรือตัวฟาร์มต่างเอสคานอทีดาวนี่ ไม่ก็จะเป็นบูมาไปแทนก็ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ตัวจำเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเออร์วินครับ ไป buff damage ส่วนตัว 4 ตัวนี้ที่เป็นตัวทำ damage หลักของเรา พี่นำให้เราจำเป็นต้องมีคูมะ ส่วน 3 ตัวที่เหลือเราจะเป็นเอาเป็นตัวอะไรไปก็ได้ครับ ส่วนลุงบุดด้าถ้าใครอยากฟาร์ม damage ได้เยอะๆ พี่แนะนำให้ไปสุ่มหากัน แล้วก็เอาไปฟาร์ม แต่ว่าช่วงเนี้ยไลท์ยังอามิมันมีมาให้สุ่มบ่อยๆ ก็ลองกดหาสุ่มกันดูแล้วกัน นี่เลยครับ แล้วก็ใครไม่มีพวก อย่างใครไม่มีทั้ง คุมะกับลุงบุดด้าพี่แนะนำให้ใช้เป็น Silver X ไปแทนตัวอยู่นี่นี่จะตีคล้ายๆกันเลย ตีตัวแอร์แล้วก็ตีเป็น OE แบบใหม่ ตีเร็วกว่าคุมะนิดนึงแต่ damage น้อยกว่า แล้วก็ถ้าใครไม่มีตัวพวกนี้อีกก็เป็นโบลี่ไปก็ได้ครับนี่ โบลี่5ดาวนะ ก็เป็นโซโลก็ใช้ได้เหมือนกันครับ โกฮังทั้ง แล้วก็นี่ โทสมาสเตอร์หรือว่าจิระยะของเรา นี่ออกไปได้เหมือนกันครับ พี่นำให้ทุกตัวเป็นเลเวล80ทุกตัวที่เราเอาไป มันจะได้ฟาร์ม damage ได้เต็มที่ เดี๋ยวพี่ตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกัน พี่แนะนำให้เป็นแบบนี้นะ Snow Town ชึบ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลย โอเค เราตัดเข้ามาในเกมแล้ว วิธีการเล่น สำหรับคนที่ไม่มีไลท์ มาฟาร์ม damage อย่างนี้ นี่ตัวพวกนี้ที่พี่แนะนำให้เอามา อย่างตอนต้นคลิปไป นี่เลย อย่างแรกก็คือให้เรามาฟาร์มเงิน เหมือนวิธีการฟาร์ม damage ก่อนที่พี่แนะนำไปคลิปที่แล้วเลย แล้วก็พี่แนะนำให้เราวางคิวกาเมสหรือว่าจะเป็นตัวอื่นที่ตัวทำ damage ไว้ฆ่ามอนที่จะหลุดมา วิธีการเล่นจะเหมือนการที่เราพกไลท์ยางอามิมาเลยครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนตัวทำ damage จากไลท์เป็นลุงพุดด้า ไม่ก็จะเป็นคุมะแทนนี่เลย วิธีการอัพเอสคานอหรือว่าวางเอสคานอให้เรารีบ ทำมันให้ตัน จน wave 14ตันทั้ง 8 ตัว วิธีการอัพเอสคานอก็คืออัพสลับกันไป วาง 2 ตัว แล้วก็อัพสลับ แล้วก็ให้อีกตัวหนึ่งตันก่อน แล้วก็รออีกตัวหนึ่งค่อยอัพให้ตันทีหลัง ตามนี้นะครับ เดี๋ยว พี่จะตัดมาอีกช่วงหนึ่งตอนที่เราจำเป็นต้องวางตัวเนี่ย โอเคเราตัดกลับมาแล้วนี่เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ที่พี่บอกว่าเราจะอัพเอคานอตันทั้งหมด 8 ตัว ใน wave ที่ 14 แล้วก็จะมีตัวแอร์บินมาถึงตรงนี้แถวนี้ แล้วก็เราจะทำเหมือนเราเป็นเราจะใช้ ทำเหมือนว่าเราใช้ไลท์ยางามิ แล้วก็จะ boost damage เหมือนกันเลยชึบชึบ นี่ แป๊บนะชึบ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากไลท์กลายเป็น คุมะแทน แนะนำให้วางคุมะประมาณตรงนี้ครับปึ๊บแล้วเราอย่าเพิ่งอัพคุมะตันแล้วก็มาปั๊บปึ๊บ นี่ปั๊บวนไปปึ๊บนี่แล้วก็ให้เรารีบอัพคุมะ ชึบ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 เอาให้ตันไปเลยแล้วก็ buff damage ปึ๊บนี่ มันจะตี68,000แต่เลือดมอนอ่ะไม่ถึง68,000หรอกเห็นปะ130กว่า damage ก็จะเพิ่มเห็นไหมก็ขึ้นเยอะ แต่ว่า เรื่องการทำ damage จะดีไม่เท่าไหร่เห็นไหมเราจะได้เกือบล้าน แล้วก็ถ้าใครทำ buff วนเป็นก็ buff วนก่อนครับแล้วก็ค่อยวางคุมะ แล้วก็ต้องรีบ buff ให้ทัน นี่เลย ชึบ กด buff ไปปุ๊บ รอ10วิ นี่ นี่เลย แล้วเราค่อยกด นี่คุมะก็จะตี61,000มันก็จะเหมือนการฟาร์ม damage ด้วยไลท์แต่ว่าเปลี่ยนเป็นคุมะตัวทำ damage แทน หรือว่าเราจะเป็นซิลเวอร์เอ็กหรือลุงบุดด้าก็ได้ พี่คิดว่าถ้าเราวางลุงบุดด้าตรงเนี้ย ตรงนี้เลยภาษีไอ้ไม่ใช่ภาษีดิ การตีแล้วก็ทำ damage มันจะดีมากกว่าที่เราวางคุมะ อันนี้ความคิดส่วนตัวของพี่นะ อันนี้เมื่อกี้พี่น่าจะ buff วนพลาด นี่ ชึบ นะ damage คุมะลดละ ขึ้นอยู่กับการ buff นะถ้าเรา buff วนเป็นก็พี่แนะนำให้ buff วนให้ทันก่อนที่ตัวบินจะเข้าบ้าน แล้วก็รีบวางคุมะแล้วก็ buff วนไปเลย ตามไปเลยครับ แล้วก็วางตัวเพิ่มไปเลยครับวางตัว damage ที่เราพกมาพูดงี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่ว่าพี่ buff ผิด loop หรือเปล่าเนี่ยชัวร์เลย โอเคเนี่ยแล้วก็ buff วนแล้วก็ buff ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ ตัว damage ก็จะทำ damage ไปเรื่อยๆ damage เราก็จะเด้งเห็นไหมว่า4 ล้านแล้ว นี่นะครับแล้วก็ พี่พูดติดขัดอย่างนั้นแหละโอเค วางลุงบูด้าตรงนี้ชึบ ถ้าใครจะวางนะทำตามแบบพี่เลย แล้วก็ buff damage ให้มัน นี่จะตีเป็นครึ่งวงกลมใช่ไหมเนี่ย damage มันจะประมาณ 35,000 เรื่องลูกแก้วนี่ลูกแก้วไฟจะไม่มีก็ได้เหมือนกันครับ damage ก็จะไม่ห่างกันมาก อันเดี๋ยวพี่รอ buff วนใหม่พี่ buff ผิดไป โอเค แล้วก็วางตัว damage ให้โดนให้อยู่ในวงเออร์วินเมื่อกี้ พี่พูดติดขัดเฉยเลยโทษที บนตรงเนี้ยเราจะวางคุมะประมาณริมๆนี้ตรงนี้เลยครับแถวนี้เลย แล้วก็เอสคานอร์ตรงนี้ตรงนี้มุมนี้ ปรับตีลัส3ตัวตรงนี้เดี๋ยวพี่จะตัดกลับมาตอนที่พี่วางตัว damage ครบแล้วแล้วกัน จะได้ง่าย อันนี้พี่อาจจะฟาร์มได้ไม่เยอะมากเนื่องจากว่าพี่ไม่ได้ไปเดิน buff พี่มาอธิบายอยู่ เดี๋ยวพี่จะตัดกลับมาอีกทีนึงตอนวางตัว damage ครบแล้วโอเคครับ โอเคเราตัดกลับมาตอนพี่วางตัว damage ครบแล้ว ถ้าใครเอากิลกาเมสมาพี่แนะนำให้เราวางกิลกาเมสตรงนี้ นี่เลยหรือว่าใครจะมาวางตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับตรงนี้มันจะตีได้เยอะกว่าน่าจะเยอะกว่าแหละ พี่จะวางตรงนี้2ตัวแล้วปรับเป็น strong ไว้ ส่วนลุงบุดด้าพี่เอามาวางไว้แถวนี้เลยนี่เรียงยาวนี่เลย แต่ระวังเรื่อง buff เออร์วินถ้าใครไม่ได้วางตรงที่เดียวกับพี่ระวังจะ buff ลุงบุดด้าไม่โดน ถ้าใครเปลี่ยนเป็นตัวอื่นมาโดยที่ไม่ใช่ลุงบุดด้าอย่างซิลเวอร์เอ็กก็วางเหมือนตรงคุมะเลยครับวางตรงนี้เลย ปรับการตีของลุงบุดด้าที่พี่เอามาพี่จะปรับเป็นลาดทั้งหมด4ตัว นี่เลย แล้วก็ first 4ตัว เห็นไหม นี่ แล้วก็เรื่องกิลกาเมสตรงนี้พี่เอาไว้กันตัวหลุด เผื่อวิ่งมา แล้วเราก็รีบเคลียร์ตัวหลุดโดยการใช้กิลกาเมส ถ้าใครไม่ได้เอากิลกาเมสมาหรือไม่มีก็ใช้เป็นตัวอื่นเหมือนกันใช้เป็นตัวอื่น เหมือนกันอะไรล่ะ <laughs> ใช้เป็นตัวอื่นก็ได้ครับ เป็นตัวทำ damage ตัวอื่นได้เหมือนกัน ต้องพูดงี้ <laughs> โทษทีที่อื่นๆไปหน่อย ตัววางเลยตัน อัพตันทุกตัวประมาณเวล46เว็บ46ไม่ใช่เวล46เว็บ46นะ ระหว่างนั้นพี่ก็ปล่อยมันทำ damage ไป 68M ละ จะใช้เวลาหน่อยก็เหมือนการใช้คีระฟาร์มนั่นแหละ แต่ damage เราจะน้อยกว่าประมาณ ห่างกันน่าจะ100 ล้าน พี่เคยทำได้ประมาณ 190M ตอนที่ไม่ได้ใช้ไลท์ฟาร์ม แต่ถ้าใครมีหนวดดำกับไลท์ก็ใช้2ตัวนั้นก็ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันเลยจะได้เยอะกว่าแล้วก็ เยอะกว่าแบบเยอะกว่ามากเลยแล้วก็ wave ที่เราจะผ่านก็จะถึง10เลย60ใครจะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเอ็กคานอร์หรือว่าเปลี่ยนลุงบูด้าเป็นตัวหยุดเวลามาก็ได้ครับ เพราะเดี๋ยวจะมีตัววิ่งมา wave หลังๆจะวิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วมาก ก็จะวิ่งเข้าบ้านเราเพราะเราจะตีไม่ทัน แต่ถ้าใครเอาตัวหยุดเวลามาแล้วก็หยุดเวลาทันพวกนี้ก็จะตีตายเหมือนกัน นี่เลย เรื่อง orb ที่พี่พกมา ใครจะไม่เอามาก็ทำ damage ได้คล้ายๆกับพี่เลยแต่ว่าจะห่างกันไม่มาก แล้วก็ orb ไทออ3นี่ที่ลดราคาเอสคานอร์มันไม่ได้มีผลมากสำหรับใน Infinity นะครับเพราะยังไง ถ้าใครวางแบบพี่ ถ้าเป็นโหมดธรรมดานะเอสคานอร์เนี่ย8ตัวตรงเนี้ยอันนี้พี่พูดไป มันจะตันตอน wave 14ทั้ง8ตัวเลย ช่วงนี้เราก็ปล่อยฟาร์ม damage ไปครับ เราน่าจะจบประมาณ wave 55ไม่ก็56ถ้า timing มันตีดีหน่อยนะ แล้วก็พี่จะปรับคุมะตรงเนี้ย ตีรัดประมาณ2ตัว เห็นไหมนอกนั้นตี first หน่อยนะ มีอันนี้ตี strong ตัวหนึ่ง เดี๋ยวใครจะปรับตามพี่ แล้วก็พี่จะปรับวางคิวแมนตรงนี้ แล้วปรับตี strong อันนี้พี่ยังไม่ได้ปรับแป๊บนึง จึ๊บ buff อย่าให้ buff หลุดนี่คือสำคัญเลย งั้นโอกาสตัวหลุดจะมีเยอะ เนื่องจากว่าเว็บหลังๆเนี่ยมันเริ่มเลือดเยอะแล้วเห็นไหม นี่ ถ้าใครไม่ได้วางแบบพี่ตอนต้นเกมก็คือแบบไม่ได้วาง เออร์วินแล้ว buff แล้วก็วางนวล คุมะ damage เราจะห่างจากเนี้ยจากที่พี่ทำเนี่ยมันก็ไม่ห่างกันมากครับ แต่ว่าพี่แนะนำให้ทำแบบพี่ จะทำได้จะทำ damage ได้ตามที่พี่ทำคลิปตอนนี้เลย อย่างที่บอกครับถ้าใครไม่มี คุมะ หรือมีคุมะแต่ไม่มีลุงบุดด้าให้แทนด้วยพวก Silver X ครับ แล้วก็พวกยืนตัวตียืนพื้นดีๆ ที่ติด meta ก็ไม่ได้ meta แบบโกงอะ meta ยืนดีผ่าน story สบาย ก็คือ พวกอิจิโกะ5ดาวก็ได้นะ แต่ว่าการตีมันจะไม่ค่อยคุ้มเพราะมันตี Full AOE เอสคานอ ถ้าใครไม่มีเอสคานอเอาเป็นพวกทั้งโกฮังหรือว่าเป็นโซโลมาก็ได้ พี่ไม่แน่ใจว่าพวกเราต้องการจะแบบต้องการรู้ไหมว่าตัวไหนติด top tier class ที่แบบไว้ผ่าน story ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้เออร์วิน buff ถ้าใครอยากรู้ก็ลองเม้นไว้หน่อยนะครับเพื่อพี่จะได้ทำ จัดอันดับตัวที่มันดีๆทำเป็น tier list ไว้ นี่เดี๋ยวพี่จะปล่อยคลิปมันไหลยาวๆเลยแล้วกัน เราจะ เดี๋ยวพี่จะตัดดีกว่าเดี๋ยวพี่มาสรุป damage อีกทีหนึ่งว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ตัวเริ่มหลุดแล้ว นี่เราจะมาจบประมาณ wave 57 แต่ถ้าใครมีตัวหยุดเวลาเราก็จะได้เลยไปมากกว่านี้ damage ที่พี่ทำได้นี่เลย180กว่าล้านตามนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการฟาร์ม damage โดยที่ไม่ใช้เจ้าไดยางามิหรือคุระ ในเกมนี่ เดี๋ยวพี่หาไม่เจอนี่ตัวนี้เราจะไม่ใช้มันแล้วก็ไม่ใช้หนวดดำด้วย เซตตามนี้เลยนี่ สำหรับเรื่อง orb ถ้าใครไม่มีก็สามารถฟาร์มได้เหมือนกันครับ แต่ damage จะห่างจากพี่นิดนึง นิดเดียวนะ มันจะไม่ต่างกันมาก แล้วก็ถ้าใครไม่มีเอสคานอพี่แนะนำให้ใช้เป็นพวกนี่โซโล5ดาว หรือว่าจะเป็น โกฮัง หรือจะเป็นทังไปแทน ตัวสำคัญในการฟาร์ม damage พี่จะสรุปให้ฟังทีหนึ่งก็จะมี นี่ เจ้าคุมะ ถ้าใครไม่มีคุมะ พี่แนะนำให้เอาเป็นซิลเวอร์เอกไปนี่ซิลเวอร์เอกตัวนี้ จะตีเหมือนกัน แต่ว่า จะตีเบากว่า แล้วก็ตีใกล้กว่าหรือเปล่า แล้วก็จะตี ตีเบากว่าพี่พูดไปแล้วนี่แต่มันจะตีเร็วกว่าห่างกันนิดนึง นี่แล้วก็เป็นเออร์วิน เอสคานอร์หรือตัวฟาร์มเงิน สามตัวนี้เป็นตัวหลักแล้วก็จะมีนี่เว็บหลังๆเจ้ากิลกาเมสตัวเนี้ยเป็นตัวสำคัญเหมือนกันเนื่องจากว่าไม่ต้องเคลียร์ตัวหลุดแต่ถ้าใครไม่มีกิลกาเมสให้พี่แนะนำให้ใช้เป็นพวกตัวหยุดเวลา DO หรือจะเป็นโจทาโร่6ดาว ก็จะเป็นโจทาโร่5ดาวก็ได้เหมือนกันครับขอแค่หยุดเวลาได้ สำหรับใครที่ อยากให้พี่แนะนำวิธีการฟาร์ม All Star แบบไหนก็ลอง พิมพ์ถามกันได้ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ